ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกิดเหตุสยองขึ้น เมื่อมีการลอบวางระเบิดห้างสรรพสินค้าเดิม สี่ ครั้งต่อเนื่องกัน มีคนบาดเจ็บเสียชีวิต เมื่อตำรวจสืบสวนพบว่ามีความขัดแย้งระหว่างมาเฟียคนมีสีที่ดูแลเรื่องการรักษาความปลอดภัย อย่างไรก็ดีระหว่างการสอบสวน ตำรวจพบเบาะแสคนร้ายก่อนจะตามไปถึงบ้านพัก เกิดการยิงสนั่นดุเดือดกลายเป็นข่าวใหญ่ในวันนั้น นี่คือคดีสุดสะพรึงที่ผู้ก่อเหตุเต็มไปด้วยทฤษฎีสมคบคิด และยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน การลอบวางระเบิดห้างดังเกิดขึ้นครั้งแรกวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ห้างดังสาขาสมุทรปราการ โดยผู้ก่อเหตุจุดระเบิดที่ชั้นสอง ตรงแผนกขายพรมปูพื้น พนักงานประจำจุดดังกล่าวได้รับบาดเจ็บ ตำรวจพบว่าอาวุธสังหารเป็นเครื่องระเบิดลูกเกี้ยง เอ็ม ยี่สิบหก เมื่อสอบปากคำก็พบว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหารปืนใหญ่ เกี่ยวพันกับบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ถูกยกเลิกสัญญาจากห้างดังกล่าวไป จึงถูกข่มขู่และก็วางบึ้มเพื่อย้ำล้างแค้น ขณะกำลังสืบสวนคดีนี้ ตำรวจก็รับแจ้งเหตุบึ้มครั้งที่สอง ในวันที่ สี่ กรกฎาคมปีเดียวกันที่ห้างเดียวกัน แต่เป็นสาขาซีคอนสแควร์ จุดเกิดเหตุอยู่ที่ชั้นสอง แผนกเครื่องกีฬา ครั้งนี้มีคนเจ็บสองราย และผู้จัดการแผนกเสียชีวิต โดยอาวุธสังหารถูกซุกอยู่ในกล่องกระดาษขนาดย่อม ซึ่งทางคนตายเปิดออกมาดูทำให้กลไกระเบิดทำงานฉีกร่างเสียชีวิตทันที เหตุการณ์นี้ทำให้ตำรวจมุ่งปมความขัดแย้งของมาเฟียที่คุมบริษัทรักษาความปลอดภัยตามห้าง สาวไปถึงเสคนดังที่ขึ้นชื่อว่าเดินสายสีเทา อย่างไรก็ดีขณะกำลังสืบสวนคดีในเช้าตรู่วันที่ ห้า ธันวาคม มีคนใช้เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังถล่มห้างเดิมสาขาพระรามสี่กรุงเทพ โดยมีพยานเห็นผู้ก่อเหตุเอารถมาจอดที่ด้านหลังของห้าง ทางเจ้าหน้าที่พบว่าอาวุธสังหารคือปืนยิงต่อสู้รถถังแบบ เอ็ม เจ็ดสิบสอง เอ หนึ่ง ขนาด หกสิบหก มม เป็นอาวุธเก่าที่กองทัพบกปลดประจำการแล้ว นี่ทำให้สังคมสงสัยว่าอาวุธที่ต้องถูกทำลายทำไมเล็ดรอดมาถึงมือคนร้ายได้ ยังไม่ทันไร สองวันต่อมาคนร้ายได้ใช้ปืนอากาศถล่มห้างเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้ตำรวจมีโชค เพราะพบมือถือเครื่องหนึ่งตกอยู่ใกล้จุดที่กระหน่ำยิง เมื่อตรวจสอบก็พบว่าเจ้าของคือนายนพพรสุวรรณพฤกษชาติอายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าล้อมบ้านทันที แต่แล้วพลันที่ไปถึงทางนายนพพรได้สาดกระสุนยิงต่อสู้พร้อมปาระเบิดใส่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างดุเดือดราวกับหนังบู๊ทางตำรวจได้ยิงตอบโต้และเข้าล้อมเป็นเวลากว่า สิบ ชั่วโมงก่อนจะตัดสินใจบุกเข้าไปและที่ห้องน้ำชั้นสองของบ้านนายนพพรที่ตั้งอยู่ในย่านเทพารักษ์สมุทรปราการชุดจับกลุ่มก็พบร่างไร้ลมหายใจถูกระเบิดที่ตกอยู่ข้างๆเป็นอาวุธปลิดชีพสังหารนพพรจนร่างฉีกเป็นชิ้นๆ เมื่อตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ พบว่านายนพพรมีอาวุธสงครามจำนวนมหาศาล มีจรวดยิงรถถังที่ใช้ถล่มห้างโลตัสหลายกระบอก มีระเบิดชนิดเดียวกับที่ปาบึ้มห้างดังกล่าว นั่นทำให้เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุคือมือถล่มห้างอย่างแน่นอน เมื่อเช็คประวัติพบว่าเจ้าตัวมีการรับเงินและมีการสนทนาทางโทรศัพท์กับมาเฟียคนมีสีรายหนึ่งนับสามร้อยครั้งในรอบหกเดือนน่าเสียดายที่นพพรตายไปซะก่อน ตำรวจจึงไม่อาจสาวความจริงหามาเฟียคนมีสี ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ได้ แถมมือสังหารยังเป็นคนเพี้ยน เคยโทรศัพท์ไปก่อกวน เอฟ บี ไอ แจ้งว่าจะก่อวินาศกรรมสถานทูตประเทศต่างๆในไทยด้วยอย่างไรก็ดีจากประวัตินพพรเคยโดนจับคดีอาวุธสงครามสองครั้งในภาคเหนือ แต่ก็มีมาเฟียในเครื่องแบบช่วยเหลือเสมอมา แม้คดีนี้จะจบที่ความตายของมือสังหาร และไม่มีการก่อเหตุวินาศกรรมห้างสรรพสินค้าอีก แต่สังคมก็ยังสงสัย และตำรวจก็คว้าน้ำเหลว ไม่อาจจับกุมขบวนการผู้ร่วมมือในการก่อเหตุนี้ได้คดีปาบึ้มห้างและความตายของนพพรเป็นเครื่องย้ำเตือนเป็นอย่างดีว่าประเทศไทยมีมาเฟียคนมีสีผู้ไม่สนใจกฎหมาย สิ่งนี้ยังคงมีให้เห็นจนถึงปัจจุบัน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ สเปเชียลเคส เปิดไฟล์ไขคดีตอนต่อไปค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ